สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม FC Mobile นะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้ชมหน้าใหม่นะครับ เรา เป็น ID สายฟรีนะครับเราไม่เคยเติมกันเลยนะครับไม่เชื่อดูที่เลเวลนะครับ
คิดยังไง ไม่กล้าคิดอะคิด
ทางซ้ายมุมบนเราเลเวล146เลยนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะมาทำกันก็คือเราจะมาแลก Toni Kroos นะครับ อะไรเราค่อนข้างเตรียมมาดีแล้วนะครับ ชอบมากๆเลย Toni Kroos ไหนมาดูกันนะครับ
ว่าสัก
อะไรแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ Toni Kroos อยู่ไหนอยู่นี่ครับ นี่เรายังขาด ชิ้นส่วน Defining Legacy อีก260นะครับ แต่อะไรอย่างอื่นเราค่อนข้างครบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปแลกเปลี่ยนชิ้นส่วน Defining Legacy กันอีกนิดนึงนะครับ โอเค แลกเปลี่ยนไอเทมชิ้นส่วนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ
อย่ากดโทนี่โค้ดนะครับ
โอเคครับผมไม่กด Toni Kroos เนาะ โอเค107ไปด้วยตอนนี้แต้มเราเดิมเรามี240นะครับ230
เราต้องการอีก260ใช่ไหม
ใช่
260
ก็ต้องขาดอีกนิดนึงนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเราแลกอันนี้ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปกดเพชรกันอีกนิดนึง นะครับ
ไปลุ้น
อย่างนี้เนาะโอเคเก็บตัวนี้โค้ดไว้เก็บโมเรนเตสไว้นะครับ กดปึ๊บไปเลย โอเค แต้มไปก่อนครับ ต่อไป470ขาดอีก30เท่านั้นเองนะครับ เราจะมาแลกเพชรกันเนาะ
สัก
เพชรเราก็จะมีไม่เยอะหรอกครับแค่ 14,000เนาะ
สัก สักตึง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 สัก
จริงๆใจจริงก็อยากจะเก็บเพชรไว้แลก
สัก เซโนโน
ในกิ
โนโน
จปัจจุบันเนาะเพราะว่า
โน โนโนโน
OVR สูงสุดของมันคือ111เนาะ
โนโน
แต่จริงๆเราอยากได้โทนี่โครสมากๆเลยนะครับ ก็เลยจะต้องมาแลกแต้มไปเลยเนาะ 2,500 เราจะไปกันทีละหนึ่งเนาะเผื่อได้ตัวดีๆนะครับ โอเค แพ็คแรกนะครับไปกันเลย ไม่ต้องมารอแสงอะไรครับไม่วอล์กครับโอ้โห
ว่ายังครับยัง
อ๋อยังอ๋อลืมไปครับ ต้องเป็น2/2เนาะ ไปกันเลยครับ
บอกไหม
วอล์กแล้วครับ เป็นยังไงครับ
ยังไง
สเปน
บราซิล
บราซิล CDM ทีมอะไรครับอติฮัต
เฮ้ย
ใคร106
106โอ้โห
ฟาบินโยอะไรครับผม เอาละครับ
อย่างนี้
ขาดอีก30 แต้มใช่ไหม
สัก สักสักตึงตึง
ครบแล้วหรือเปล่าอย่างนี้
ไหนเรามาดูกันครับ ผู้ชม โอ้ พอดีเป๊ะเลยครับผมเกินด้วยครับผม
เกินด้วย
เกินด้วยครับผม เอายังไงดีครับ
เรื่องนี้ น่าจะรอก่อนนะ
ขอคิดแป๊บหนึ่งครับ โอเคก็ตัดสินใจแล้วนะครับเราแลกไปเลยเนาะแต้มมันเกินก็ช่างมันนะครับ เราอยากได้โทนี่โครสกันจริงๆเนาะ60ทีนี้เรามาดูอะไรนะครับ Defining มาแล้วครับ น่าจะพอแล้วครับ
เป็นว่าปิดเกมดีกว่า
เครื่องหมายแลกเปลี่ยนขึ้นแล้วนะครับ
ครบ
อะไร เราลงทุนคันนาวาโลนะครับ เม็ดแดงด้วยซ้ำ โอเค เอาล่ะ เรามาดูครับ อ๋อ มาแล้วครับผม
ก็คิดว่าจะมีวอล์ก
โอเค ไม่มีวอล์กอะไรเลยเนาะ โอเค
ตีไม่
เอาละครับ เราได้โทนี่โค้ด111 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะตีขึ้นเม็ดกันนะครับ ตีเม็ดส้มเลยนะครับ
เม็ดส้มเลยเหรอเนี่ย
ครับผม
อย่างนี้ต้อง10%ไหมครับ
เส้นทางลูกผู้ชายเหรอครับ
ใช่ มีกี่ตัวก่อน
มัดเคเรามีเยอะเนาะ แต่เราจะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอลูก <laughs> ยังไงดีครับท่านผู้ชม
ต้องคอนเทนต์นิดนึงสิ
ถ้าอยากให้ตีก็กด1มาเลยนะครับ
<laughs> คนหนึ่ง
<laughs> เอาครับ เราจะตีขึ้นเม็ดม่วง 100% ไปก่อนนะครับ ต่อไป อันนี้ 100% อยู่แล้วนะ ต่อไปเม็ดแดงนะครับ
พอเมื่อกี้คอมมันเกือบหงายไปทางนู้นได้อ่ะ
ครับ ครับ เรามาตีขึ้นเม็ดแดงกันนะครับ
ฮะ
อะ
โอ้ 80% นะครับไปก่อนเนาะชิวๆนะครับ
งงอ่ะ อะไร
80%
อ๋อ และเม็ดส้มครับ
เม็ดส้มเหรอ เอาเท่าไหร่ดี ยึกยักยึกยัก 70% 80 60
ยังไงดี หรือจะเอาเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
70% ครับ โอ้รอดครับ เกือบไปแล้วครับ ลูกผู้ชายได้แค่นี้ครับ 70 ก็
ประหยัด
70 ครับ ประหยัดไป 4 ตัวก็โอเคครับผม เรามา up skill กันนะครับ
ครับอะไร
อันนี้แล้วแต่เนาะ เราเป็นตัวแรกเนาะ เรา CM
สเปซไว้อะไรแบบนี้หรอ
เรา up skill ใหม่ไปก่อนนะครับ รับรู้ ถ้าไม่โอเคเราค่อยมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ โทนี่โค้ดมันไม่ค่อยแข็งแกร่งอยู่แล้วเนาะ
เมื่อกี้คนอะไรอ่ะ นี่มั้ง
เรา up ส่งบอลไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่น Manager กันดูนะครับ ถ้ามันไม่ work ค่อยมาแก้ทีหลังได้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะโอนนักเตะนะครับผม
พ่อ
โอเคนะครับ เรามา train กันนะครับ
มอง
30 เต็มๆไปเลย โอเค เรามาดู stat กันนะครับผม โอ้โห
อืม
ดูค่าการส่งสิครับ
โอ้โห
นี่ขนาดเราไม่ได้ up ส่งนะครับ
เกิดไม่ได้
โทนี่โค้ดนี่เสียดายอย่างเดียวถ้า skill มัน
สามดาว
3 ดาวนะครับ เสียดายเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ดูค่าการยิงไกลของมันสิ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอด
อยู่กลางสนาม
168 นะครับ
รอยิงเลยตัวนี้
เดี๋ยวเรามาดู stat เปรียบเทียบกันนะครับ กุลลิต กุลิตนี่เราก็รับรู้เหมือนกันนะครับ อ๋อแต่ค่าการส่งบอลยังไม่เท่า โทนี่โครสด้วยซ้ำนะครับ ส่วนค่ายิงไกลก็151เท่านั้นเนาะ แต่ถ้าดูโดยรวมแล้วเหมือนได้อย่างเสียอย่างนะครับกุลิตก็จะมีการตั้งรับที่ดีกว่าแล้วก็สภาพร่างกายเนาะความแข็งแกร่งอันนี้มันก็ดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ความเร็วด้วย
ใช่ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่จะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับก็คือเควินเดอบรอยเนาะแต่ของเราตัวนี้จะไม่ได้เทรน30แล้วก็ไม่ใช่เม็ดส้มเนาะ นะครับ ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจเนาะ
อืม
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาจัดโทนี่โค้ดเพื่อเข้าทีมนะครับ แผนเดิมที่เราใช้บ่อยๆก็จะเป็น 4-2-2-2 นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนแผนกันนะครับ กองกลาง CM 3 ตัวนะครับที่เราจะต้องใช้ก็คงจะต้องเป็นแผนนี้ นะครับ ทีนี้ เรามาเอา โทนี่โครสเข้าทีมกันนะครับ มาแล้ว OVR จะได้114นะครับ ที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าโทนี่โครสเควินเดอร์บอยและลุดกุลิต ใครจะทำผลงานดีกว่ากันนะครับในโหมด Manager นะครับ
อืม
เตอร์ครับเราจัดตำแหน่งยังไงดีครับเนี่ย โอ้
ผมว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม
ครับ
โยฮันครับนี่ก็โคตรเก่ง
ครับผม
กองหน้านี่โอ้โห
ของหน้านี้เราไม่ต้องพูดถึงเนาะ
ใช่
แม้ว่า OVR จะไม่ใช่111เนาะแต่ยูเซกับโรนัลโดนี้ เป็นท็อป นะครับตัวท็อปสุดๆอยู่แล้ว
ต้องไปรอดูสามตัวเนี้ยว่าใครจะเก่งกว่ากัน
ครับ เพราะว่าเอากูลิตไว้ตรงกลางเนาะเพราะว่ามันน่าจะแข็งแกร่งสุดแล้ว
อืม
นะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมรู้กันหรือยังนะครับเพราะว่าโทนี่โค้ดเนาะ work rate มันจะเป็น กลางๆนะครับ นี่นะครับ
กลาง
แต่ว่าอีก2ตัวเนาะทั้งเควินเดอร์บอยแล้วก็ลุดกุลิตมันจะเป็น สูงกลางนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งจริงๆมันจะมีผลมากๆเลยนะครับบุกสูงแต่ว่าตั้งรับปานกลางเนาะ
อืม อืม
นะครับ
ก็อาจจะยืนสูงกว่าโทนี่โครสหรือเปล่า
ซึ่ง ใช่ครับ แต่ว่าโทนี่โค้ชเนี่ยมันก็จะ อยู่ริมเส้นเนาะมันก็จะดีตรงการส่งบอลที่ว่ามันมีค่าเปิดบอลที่ค่อนข้างสูงเนาะ153นะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมเกมจริงๆกันเลยดีกว่านะครับผม เราจะเล่นกันสัก 2-3 เกมนะครับ เกมแรกกัน แล้วก่อนจะเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกแท็กติกกันก่อนเนาะ แท็กติกนี้ทำผมขึ้นแชมเปี้ยนได้แล้วนะครับ แท็กติกก็จะเป็น ความเร็ว2นะครับ ระยะการส่งบอล1นะครับ บุกอิสระนะครับ ส่วนคอลัมน์ถัดไปเนาะก็จะเป็น2-1-2นะครับ อิสระนะครับ ส่วนการตั้งรับนะครับ ก็จะเป็น3-2-2คุมพื้นที่นะครับ แท็กติกนี้เนาะที่เห็นผลเลยเนี่ยผมจะใช้กับแท็กติกของแผน 4-2-2 นะครับ แล้วก็ 4-1-2-1-2 Narrow นะครับ work มากๆเลยนะครับ โอเค ส่วนที่เห็นดาวมันลดเหลือ 3 เองนะครับ จากตอนแรกเนี่ยมันขึ้นไปถึง เกือบ 20 แล้วนะครับ เพราะว่าผมเปิด auto ไปนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ทีมจะไม่ใช่ทีมที่จัดเต็มเท่าไหร่นะครับ จริงๆ OVR ในการจะเล่น Manager ให้ได้ดีเนี่ย มันควรจะ 115 เนาะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บเงิน M ไว้นะครับ เพราะราคานักเตะมันยังผันผวนอยู่นะครับ
โอเคครับผมเรามาลอง Toni Kroos ในโหมด Head to Head กันนะว่าจะเป็นยังไงครับผม ไป ลุยกันเลย อ๋อ เหมือนจะยังไม่เท่าไหร่นะครับผมคนนี้ เราลองไปดูในเกมครับผมว่าจะเป็นยังไง โอ้โหเป็นวานเพอร์ซี่นะครับผมคนนี้ มาครับ เริ่มเกม เอายูเซบิโอไล่ ขึ้นหลังไปก่อนครับ เดอะบอยให้ ยูเซบิโอ บอยไปข้างใน เติมแล้วเดอะบอยมาแล้วอุ้ยโอ้โหแตะไกลไปหน่อยครับผม เอาไล่กดไม่ทันไม่เป็นไรครับ ฝั่งเขาได้บุก มาวานเพอร์ซี่อยู่โหโยนมา บอกได้ด้วยโห วอลเกอร์ครับเจอกับวอลเกอร์ ไม่เล่นด้วยเอ้าหลุดเชีย โอ้โหวิดิต สวยมากครับ วิดิตทำดีมาก โรนัลโด ได้สวนเอ้าโทนี่โค้ด นี่โค้ด ช่องนี้โอ้โหจ่ายไม่ทันนะเตะบอลไกลไปหน่อย พักบอลสวยมาก ไปนู่นก่อนครับโทนี่โค้ดอุ้ยแหลกนิดนึงครับไม่เป็นไร ดีไม่ใช่จังหวะสำคัญครับโทนี่โค้ช เอาฝั่งนี้ว่างครับมาแล้วครับโทนี่โค้ชเติมแล้ว โทนี่โค้ชจะมีบทหรือไม่อึบ โรนัลโดได้แตะขึ้น โทนี่โค้ชปั่นโค้งโค้งโอ้โห ลูกนี้ ปั่นโค้งโค้งครับโทนี่โค้ช โอ้โหทำเป็นเล่นไปนะครับ ปั่นสวยมากครับลูกนี้ นอกกรอบด้วยนะครับตรงเส้นพอดีเลยโอ้โห ยิงดีครับคนนี้ ช่วยเติมอยู่นะครับเนี่ยถึงจะเป็น work rate กลางๆนะครับผม แต่ก็ยังช่วยเติมอยู่ ไปก่อนครับ 1-0 เอ้าโอ้โหแล้วหลุดไปล้ำหน้าครับ มันเป็นสูตรครับมันเป็นสูตร โอ้โหหายวับเลยฮะ <laughs> เอาไปดักนู่นจ่ายนี่แล้วกันครับผม วอลเกอร์วนก่อนครับมาที่โทนี่โค้ช โทนี่โค้ชอึ๊บมา หลอกมาเปลี่ยนฝั่งมาฝั่งนี้ครับ เข้าไปที่เดอะบอย โรนัลโดโรนัลโดบอกไม่ได้ครับอุ้ยอุ้ยคืนผิดตัวไม่เป็นไรครับดีใหม่ เดอะบอย เดอะบอยออกมา ยังไม่รู้กันกับยูเซครับ ไงครับหลุยส์ฟิโก้ มาไปซิอ๋ออะไรนะ ฝั่งนู้นเขาหาทางมาอยู่นะครับ เฮ้ยโอ้ย เกือบนั่นน่ะ แหมโทนี่โค้ชก็ สำหรับผมตอนนี้ก็เป็นตัวที่ ถือว่าช่วยเติมดีเหมือนกันนะครับผมจ่ายบอลก็ ยังไม่ได้มีจ่ายเยอะมากแต่ก็ยังไม่พลาดนะครับผม ยืนถูกที่ถูกเวลาบ่อยมากสำหรับผมนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ กองกลางดีๆตัวหนึ่งเลยครับผม มาครับ โยนครับ วอลเกอร์วนครับวนครับสวยมากครับลูกนี้ ฝากโยนครับไปก่อนโยนครับเห็นเดอะบอยยิงเลยครับโอ้โห เดอะบอยครับผมเควินเดอะบอย แม่ จังหวะเดียวนะครับผม โอ้โห ทำเป็นเล่นไปครับคนนี้ก็มาเหมือนกันครับเควินเดอะบอยครับ มาครับต่อครับ 2-0 แล้วครับตอนนี้ ยังไงครับ อุ้ยแหลกแหลกแหลกแหม มีแหลกนิดนึงครับ เดอะบอยโอ้โหเดอะบอยขยันมากครับแล้วเดอะบอยเติมเดอะบอยเติม มาแล้วครับเดอะบอยวิ่งเดอะบอยวิ่งอย่างนี้ไม่น่าได้เอา อึ๊บ คืนก่อนครับกุลิตมาที่โทนี่โค้ดโทนี่โค้ดอึ๊บอุ้ยแข็ง ฝากโทนี่โค้ดโทนี่โค้ดไป ไม่ได้ครับมัน โดนเบียดครับ วานเพอร์ซี่ มาแล้วครับหลุยส์ฟิโก้ยังไงโอ้โห ฮึบโอ้ไม่หลุดแหม จังหวะผิดไปนิดนึงครับ วอลเกอร์ มาครับผม อุ้ย วานเพอร์ซี่ ยังไง วานเพอร์ซี่เปิดโอ้โห เอา อุ้ยอะไรนะ อย่านะอย่านะอย่านะ มาโทนี่โคส เห็น โรนัลโดโยโซยูเซบิโอ ฮึบปึ๊บ อุ้ยโอ้โห โดนลุมอะ ไปไม่ได้ คนมันเยอะ เป็นฝั่งเขาได้บุกครับ ฝั่งขวามันจะว่างโอ้โหไม่ใช่ขวาซ้ายดิ เอาแล้วได้ไหมนั่นน่ะ แล้วได้ด้วยครับ แต่โดนแย่ไปก่อนนะครับผม ยังไงครับเอาโดนดักไปเลยครับผมอย่างนี้เพสุดท้ายหรือเปล่า โยนครับ คืนไว้ก่อนครับเอาจานไม่ให้ครับผมจบ 2-0 ครับผม โทนี่โค้ชยิงไป1ลูกครับผมแล้วก็เควินเดอะบอลอีก1ลูกนะครับ แหม่ สองคนนี้ก็ยิงกันโหดจริงๆนะครับ มาครับผมมาลองแมตช์ที่2กันครับกับโทนี่โค้ชนะครับผม3ประสานแดนกลางนะครับผม ทีมเขาน่าจะใช้ได้อยู่นะเนี่ยครับผม
Well, just the sort of weather the fans were hoping for
มาครับเริ่มเกม
It's absolutely ideal. My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
โอ้โห
And with the game just moments away now,
เดากินนะผมคนนี้ผมชอบมากเลยนะผมพูดจริง โคตรเก่งนะครับผม
And they face Al-Wehda.
มาครับ เริ่มเกม โทนี่โค้ช เห็น ได้ไหม ไม่ได้นะครับผมเอาแล้วบอลติด โทนี่โค้ชดักบอลได้ครับ หมุน รอบจ่ายอุ้ยเกือบโดนดัก โทนี่โค้ชไม่ใช่วอลเกอร์ครับ เอาบอลดิ อึ๊บอึ๊บโอ้โห เอาติดโทนี่โค้ชโทนี่โค้ชดักเอาสวยมากโทนี่โค้ชพันได้ รีบไปหน่อยครับผม ฝั่งเขาได้บุกครับ ดาวกินโดนครับดัก คืนได้อยู่ครับดูลิ เดอะบอย ฮึบ ดาวกินยังไงครับดาวกิน มาที่วานบาเทน กุลิตวิ่งดักไว้อยู่อุ้ยโอ้โห โอ้ยไปก่อนเลยครับใจเย็นๆแหมเกือบแล้ว <laughs> เล่นทีเผลอครับ ดักไว้ก่อนครับ ยังไงดาวกินเราจะยิง เหมือนจะสายยิงไกลนะครับเนี่ยคนนี้
No, he wasn't, because he generates so much power from that sort of distance. His technique is brilliant.
โทนี่โคส ไปริมเส้นก่อนครับ คืน แล้วก็คืนอีกรอบครับ ป้าเปลี่ยนฝั่งเอาได้ เฮ้ยอย่าจับบอลลั่นอย่างนี้ไม่เอามันเสียอุ้ยวอลเกอร์ปั๊มบอลได้ยังไงวอลเกอร์ปั๊มบอลได้มาแล้วยังไม่มีใครเติม ไม่มีใครเติม เอามุมไปก่อนครับ เป็นวอลเกอร์เปิดครับลืมตั้งค่าให้โทนี่โค้ด ไม่เป็นไรครับให้วิดิต อุ้ย อันตรายครับอย่างนี้ เอาโดนครับโดนดักสวยมากมัววนก่อนครับ นี่โค้ช จ่ายตรงนี้ โรนโดฮึบ ฮึบ จ่ายไปก่อนครับ วอลเกอร์วน เดอะบอยปั่นอุ้ยอุ้ย อุ้ยเซฟเฉยเอา ขาสั้น <laughs> ยัง 0-0 อยู่ครับ แหมเมื่อกี้ไม่เข้าได้ยังไง ไล่ครับไล่ ตีตะก้า เกือบ เอาโดนโอ้โหบอลไม่เป็นใจ อันตรายแล้วครับอย่างนี้วอลเกอร์อุ้ย เฮ้ย แย่แล้วอย่างนี้โอ้โหบูฟอน เกือบ วิดิตช่วยหน่อยวิดิต ไปโอ้โหยูเซบิโอครับ ไม่อยู่แล้วยิงเลยโอ้โห โอ้โห สายยิงไกลนะคนนี้ ยิงทีนี่มีเสียวตลอด
Not least the keeper. What a good finish that is.
นี่โค้ชโยนบอลเพื่อๆไปแม่ไม่ได้ โอ้ บอลไม่เป็นใจแล้วเอาแต่ดักได้ไม่เป็นไรครับต่อครับ ไม่ทันดีนะหน่อย คุณดิจังฝากเดอะบอยได้ครับ เดอะบอยวน เอาได้ฟาวครับอย่างดีครับ ยังไงดีทีนี้ คืนนุ่งไปก่อนเอ้าโยนครับ <laughs> เอาไม่สู่ไม่เป็นไร จ่าย วิดิต เข้าในเอาไม่ใช่ตัวนี้ไง โอเคครับ เราสวนไปเลยเอ้า อย่างนี้แย่ละอย่างนี้แย่ละ
Gyökeres. Modric.
ไม่เป็นไรครับดักได้อยู่ ดักได้อยู่ชุลมุน
Be a bit annoyed to have lost the ball.
เร็วโค้ด อุ๊ยฮะเร็วครับฮะ โทนี่โค้ชโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีเซนใหม่ดีเซนใหม่ครับ
Ronaldo on the ball.
อึ๊บอึ๊บโอ้โห
We're inside the final 10 minutes in this one.
เอ้ย ต้องยิงให้ได้อย่างนี้ต้องยิงให้ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ละไม่ได้ละ
And it's with Eusebio.
เอาเฉียบเบ้าดับเบิล ทัชหนี
Ronaldo on the Ronaldo.
ลึบหายครับอย่างนี้โอ้โห เซฟอีกละเอาวิ่งออกมาเฉย เรียบร้อยครับ <laughs> สงสัยเขาพลาดนะครับลูกนี้แหมเราอาศัยแบบ จังหวะได้เปรียบเรียบร้อยเลยครับ
So much
<laughs>
just look at the follow through.
โอ้ 1-1 ครับ
That's a dynamic strike. So the ball is rolling again.
ไล่ครับไล่ยังมีโอกาสโอ้โหอย่างนี้
And there it is, the full-time whistle.
อันตราย เรียบร้อยเลยครับ ผม
Well, they can't be separated.
1-1 ครับเกมนี้
And goals very much part of the equation.
แม่
Stuart, as always, interested to get your final analysis. Well, Derek, it was a really good game between two evenly matched teams. Both had their moments, but neither side.
ครับเกมต่อไปนะครับมาดูความแตกต่างของ3ประสานแดนกลางนะครับว่าใครจะเก่งกว่านะครับผม ไป โอ้พอๆกับเราเลยครับคนนี้ โอ้และชื่อเวนอมนะครับผมคนนี้ <laughs>
And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray at the microphone, and joining me for match commentary is Stuart Robson.
เบาเสียงหน่อยครับ เสียงมันดัง เลย อุ้ยเชฟเชนโก้ครับคนนี้
And no question, this ought to be a game that gets pulses racing.
โคตร เก่ง ผม ยังใช้อยู่เลยครับผม
It's Milton Keynes Dons, and they take on Juventus.
มาคู่ยูเซเลยนะอันตรายเหมือนกันครับคน
Well, this should be interesting today.
นี้
I like the makeup of both teams. They really do have a real chance.
โอ้โหแล้วหลุด ไหมหลุดไหมโอ้โห ออกมาทัน ได้เสียวนะครับฝั่งนู้น อุ้ย
Shevchenko.
แหมบอลมัน อ๋อ โดนดักครับสวย มาก
Well read to win possession back.
เปลี่ยนมาที่กุลิตก่อน
Ronaldo.
กุลิตนี่ช่วยเติมบ่อยมากเลยนะผมพูดจริง
Splendid defending, and it needed to be.
ดูครับอุ้ยเอาขยันอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหไม่ใช่มันครับอยู่โทนี่โคครับคนนี้ ขยันครับผม แม่ เป็นไงครับผมบอกแล้วว่าคนนี้อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะ เป็นกองกลางที่
Which led to a simple
โคตรจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับคนนี้
So underway again here. 1-0 the score.
ผมแนะนำเลยนะคนนี้
Pavel Nedved.
ใครแลกได้ก็ควรแลกนะ ครับ
And the ball with Shevchenko.
เก่งจริงๆครับ
Plenty of support here.
ยังไงใช้ฉันอุ้ยอย่างนี้โดนยิงได้อันตรายไม่นะโอเค
Luka Modric. Well, the keeper reacted magnificently.
อย่าคิด อุ้ยยูเซอย่านะ ไม่ดีแล้วโอ้โห 1-1 แหมโดนปั่นครับ ไม่เป็นไรครับเอาคืนได้ เพราะมีโทนี่โค้ชครับเปิดเพื่อ
Cutting off the supply. The keeper to intervene under a bit of pressure there.
เขาได้เล่นนะครับ
The ball with Luka Modric.
โมดิช ยูเซมา 1-1 ไหมอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยเอ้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 ยไม่นะโอ้โห โอ้ 2-1 เฉยเลย ใจเย็นครับใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับ โอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้ เป็นไง โอ้โหเปิดบอลอย่างแม่นครับผมโทนี่โค้ช เรตติ้งพุ่งแน่ครับเกมนี้ <laughs> ยิง1แอสซิสต์1แล้วเนี่ยตอนนี้ เก่งจริงๆครับ โอ้โห ใน3คนนี้3แดนกลางประสานเนี่ยคือยังเป็นโทนี่โค้ชอยู่นะครับที่ยังโดดเด่นตอนนี้นะครับในแมตช์นี้นะครับ แมตช์ที่แล้วก็ยิงไป1ลูกนะครับ ตอนนี้กุลิตยังไม่มีเลยนะ <laughs> แต่กุลิตก็เก่งแหละครับ ก็รู้ๆกันอยู่ว่ากุลิตก็เก่งนะครับผม มีไว้ก็คือมีไว้ขิงได้เลยว่าฝั่งนู้นก็ขวัญผวาเลยครับถ้าเห็นเนี่ย <laughs>
Ronaldo. Superb effort to keep it in.
เอ้า อ๋อหมดนะคิดว่าออก
Managers will now deliver their half-time team talks. We're at the end of 45 minutes in this game.
ยิงกันมันมากครับ 2-2
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
รีบไล่ เลยครับอย่างนี้ อุ้ย รับหน้านะ
Well, if you make your move too early, you're always in danger of being ruled offside.
เป็นสูตรครับเป็นสูตร ไปตัวไกลก่อนครับเพื่อความชัวร์
Walker.
มาที่โทนี่โค้ช
This is Kroos. Cruyff.
โรนัลโด
Doesn't have to do it on his own.
ไปที่ยูเซ
Eusebio.
อุ้ยโอ้โหบอล เอาบอลต่อบอลต่อ คืนครับ
Walker.
วอลเกอร์โอ้ยไกลไป หน่อยครับ
Classic example of how to intercept.
และฝั่งเขาเป็นฝั่งสวนครับ วอลเกอร์ดักบอลได้ดีมากครับ มาที่โทนี่โค้ช ให้
30 minutes to go then.
ปึ๊บทันไหมโอ้โห วอลเกอร์เฮ้ย
Pressure, that was a fine play.
เปิดซะเผื่อเลยพี่ <laughs> อุ้ยไม่ฟาวนะเล่นต่อครับจานให้อุ้ยแหลกใจเย็นๆเดอะบอยโอ้โหโดนกุลิดัก
Defending to put a stop to the chance.
รีบไปหน่อยครับ อุ้ยอันตรายครับ อุ้ย สวยมาก
Not looking all that comfortable on the ball.
คุณลิ เอาเดอะบอย <laughs> นอนขวางบอลเฉย
Walker.
หมุนรอบหมุนรอบโอเค แม่เขาปิดดีเหมือนกันนะเนี่ยครับคนนี้
This is Kroos.
แทบไม่มีช่องเลย
Well, here they are on the attack.
ช่องนี้บ้านได้อยู่อึ๊บ
Good use of the ball.
เอ้าเรียบร้อยนะ อุ้ยจานโอ้โหลีลาไปหน่อย โทนี่โค้ชขยันอยู่แล้ว
Well, the atmosphere is so tense inside
ยังได้ต่อครับ ยังได้ลุ้นต่อ
to win this game.
โอ้โหเดอะบอย วิ่งไปไกลเกินครับ มือเขาได้บุกด้วยแย่แล้วครับอย่างนี้ แย่แล้วครับ เลวิต่ออย่าเพิ่งเป่านะจาน อย่าเพิ่งเป่าโอ้โหจาน 2-2 ว่ะ แม่ โทนี่โค้ชเด่นสุดเลยครับ เด่นสุดๆเลยคนนี้ ยิง1แอสซิสต์1เนี่ยโอ้โหสุดจริงๆ